มานั่งเปลี่ยนชื่อตัวเองทำไมมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเปลี่ยนมาแล้วแต่เมื่ออาจารย์รู้แล้วมันไม่ดีอาจารย์ก็เลิกอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยบอกให้ลูกศิษย์เปลี่ยนชื่อสิจะได้ดีชีวิตจะได้ดีขึ้นเปลี่ยนเลยแล้วอาจารย์ถามว่ารถสีแดงคุณไม่ถูกโฉลกจะให้เปลี่ยนรถเหรอรถคันหนึ่งกี่แสนจะให้เปลี่ยนรถให้มันถูกโฉลกกับตัวเราเองบางคนมีนะบางคนมันมีตังค์อ่ะแต่มันไม่ไม่ประกอบด้วยความฉลาดมันใช้วิธีการโอเคไม่เป็นไรอาจารย์หนูเชื่ออาจารย์ค่ะหนูเอารถเปลี่ยนขายขายมือสอง ขายไปเสร็จปุ๊บเอารถมาดาวคันใหม่เป็นหนี้เป็นสินแล้วบอกชีวิตตัวเองดีขึ้นสรุปมันเป็นหนี้มากขึ้นเพิ่มขึ้นนะเป็นหนี้อ่ะเป็นหนี้ดีขึ้นเป็นหนี้มากขึ้นอ่ะอันนี้เชื่อ นะแต่เป็นมีความสุขมากขึ้นไหมอ่ะเราสุขจากอะไรเราสุขจากความทุกข์ของตัวเองโดยที่ให้คนอื่นมาบงการชีวิตเราว่าอันนี้มันแก้แล้วจะดีอันนี้มันทำแล้วจะดีเราจะเอาแบบนั้นเหรอเราจะเอากันอย่างนั้นเหรอพอเวลาใครบอกรถสีนี้ไม่ถูกอย่างบางคนจะออกรถเหมือนกันไปหาดูดวงเลยนะไปดูก่อนเลยว่าสีนี้ถูกโฉลกกับเราไหมจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนรถทีหลังจะได้ไม่ต้องมาเป็นปัญหาทีหลังหมอดูกระทักถ้าขับรถสีนี้นะรถจะชนนะขับสีนี้ไม่ถูกกับเรานะมันจะเอาหนี้เอาสินมาให้สรุปหนี้สินคนคนเอามาให้คือเราไปสรรหามาเองหรือว่ารถเอามาให้รถสีนั้นสีนี้ไปเอามาให้เราก็เราเองไม่ใช่เหรอก็เราเป็นคนทำเองไม่ใช่เหรอก็เราเป็นคนไปซื้อรถสีนี้มาเองเหรอเอาตามชอบเอาตามสะดวกเราไม่ชอบขับรถสีดำอ่ะแต่จะบังคับตัวเองเชื่อตามหมอดูใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักมาบอกแล้วว่าสีดำถูกโฉลกกับเรามากกว่า